วิ่งก็คือสุขภาพก็ดี สังคมก็มี ผมว่ามันมัน work อะ เริ่มเล่นกีฬาจริงจังก็ตั้งแต่ตอนประมาณอายุ ยี่สิบสอง ก็คือเริ่มมาจากฟุตบอลก่อนแต่ทีนี้เล่นฟุตบอลแล้วเกิดการแบบ ได้รับบาดเจ็บบ่อย ก็เลยหันมาวิ่งแทน ครับผม คือมาเริ่มวิ่งจริงจังก็คือเพราะมีงานวิ่งเนี่ยแหละครับ เราก็ลองไปสมัครวิ่งดู แล้ว มันรู้สึกเหมือน เหมือนเสพติดอ่ะ มันสนุกกับ ได้บรรยากาศ บรรยากาศชอบบรรยากาศของมัน ก็เลยชอบการวิ่งใช่ครับ แตกต่างกันครับ ก็คือการที่เราเตะฟุตบอลเนี่ยคือหนึ่งเราเล่นคนเดียวไม่ได้มันต้องมีเพื่อน แต่วิ่งเนี่ย เราสามารถทำคนเดียวได้ วิ่งคนเดียวได้ คือวันไหนเราเลิกงานเร็วหรือเลิกงานช้าแล้วก็สามารถไปวิ่งคนเดียวได้ แต่ถ้าเตะบอลเนี่ยต้องรอเพื่อนต้องฟอร์มทีมอะไรเงี้ยมัน ก็ไม่ได้เตะสักทีถ้าเพื่อนไม่ไม่เล่นไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ย คือตอนนี้คือเป้าหมายการวิ่งของผมคือหนึ่งเรื่องเวลาสอง คนรอบข้างผม อยากให้เขาคือเราเป็นแรงบันดาลใจให้เขาด้วย เขาเห็นเราวิ่งเขาก็อยากมาวิ่งตามกับเราอะไรเงี้ยทำให้สุขภาพเขาดีด้วยอะไรด้วย ต้องบอกก่อนคือกีฬาวิ่งเนี่ยเป็นกีฬาที่ ที่ค่อนข้างที่จะดีนะ คือหนึ่งได้สุขภาพด้วยสองก็คือได้สังคมนะครับ วิ่งก็คือสุขภาพก็ดี สังคมก็มี ผมว่ามันมัน work อ่ะ มันเป็นกีฬาที่ ผมแนะนำเลย ผมเชิญชวนเชิญชวนเลยครับ